ดีครับมื้อนี้กับพ่อกับสังวาลงานปั้นเนาะมื้อนี้ก็ที่พาท่านผู้ชมมาขอเอาตัวเด็ดนำพ่อใหญ่เนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มาส้มสร้างอยู่ที่ถ้ำจำลองนี่ล่ะ มื้อนี้เนาะก็เลยพอดีก็ได้ถามเอาตัวเด็ดนำเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิได้ตัวใดฝันได้ตัวใดก็มาฟังนำกันเนาะครับเนาะสวัสดีครับพ่อใหญ่ครับเมื่อคืนนี่ฝันว่าตัวใดเนาะได้จังใดเนาะเมื่อคืนนี่เว้าให้ฟังแหน่
ฝันว่าได้63
63ดีครับ
เออ63
โอ้ฝันบ่คือจังใด
ฝัน
ในความฝันเนาะ
ในความฝัน
สุเทียก็ถือว่าได้สุเทียเขายืนบ่
สุดก้อนกับ5885นะครับ
โอ้เขาคือกันเนาะครับเนาะ งวดนี้มาลองเบิ่งเด้อครับเด้อมาลองน้ำกันลองเบิ่งมาลุ้นน้ำกัน บัดเทียเป็นจังบุญเนาะ
63
ตัวใดก็
63
63 63เนาะ63เนาะพ่อใหญ่ว่า63นี่แหละครับแอดก็ มาถามเอาตัวเด็ดน้ำพ่อใหญ่เนาะเพิ่นก็เที่ยวมาวัดนี่อยู่สุริเที่ยอยู่หรอก แต่ว่ามางวดนี้เพิ่นฝันก็เลยได้ถามเอาน้ำเพิ่นเนาะ ว่า63ซั่นเพิ่นว่า เลยได้มาถามเอาน้ำเพิ่นเนาะ63เพิ่นฝันเพิ่นเคยเข้านะครับเพิ่นเคยเข้าอยู่เรื่อย งวดนี้ก็มาลุ้นน้ำกันเด้อครับ เด้อ63ว่าติ
63
เอาพ่อใหญ่เว้าไปด้วย <laughs> เว้าไปฝันว่าจังใดจังใด63
บ้านเราฝันได้เลข63นู่น
อ๋อฝันได้เป็นโตเลยบ่
ฝันได้เป็นโตเลย
บ่มีว่ามีอันนั้นมีอันนี้มาบอกตัว
บ่มี
อ๋อ ฝันได้เด็ดๆเลยตัวนี้เนาะ บ่ได้ตียาก
ชุด5885เลขหางผ้าป่าเขา
โอ้หางประปา
หางอันผ้าป่ามาตะวันโคกเนา
เข้าคือกันเลยล่ะติ
เขาคือกัน
ครับงวดนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ
งวดนี้ฝันงวดนี้
งวดนี้ฝันเนาะสั่นงวดนี้เพิ่นฝัน
ลองเบิ่งตัว
ก็ติลองเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะบัดเทียเป็นจังบุญ ลองเบิ่ง นี่เนาะครับพ่อใหญ่เพิ่นให้เนาะ เพิ่นให้63เนาะครับเนาะ เพิ่นฝันได้เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้เพิ่นได้63มาสั่นพ่อใหญ่ว่า เพิ่นก็มางานนั่น งานศพเนาะงานศพ อยู่งานศพมื้อนี้ก็เลย งานศพอยู่ที่บ้านดงตาวเนาะเพิ่นก็เลยมา เนี่ยสถานที่นี่คืออยู่วัดป่านาดูนเนาะครับ วัดป่านาดูนแอดกำลังเก็บรายละเอียดของก้อนหินอยู่นี่ละพอดีพ่อใหญ่มากก็เลยถามว่าตัวเด็ดเนาะ คาดที่ได้ก็บินมาขึ้นนกเจ้าเนาะครับเนาะ คาดที่ได้นี่ละเพิ่นว่าคาดที่ได้อาจที่ถืออาจที่เอาอาจที่ถืออาจที่ แม่นตัวนี้ก็ เป็นไปได้เนาะครับเนาะเทียบเป็นตัวนี้คือ63นี่เนาะ คาดที่ได้ก็บ่แน่เนาะบินมาคือนกเจ้าเพิ่นว่าคาดที่ได้เนาะ63 63ในความฝันของเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเคยถืออยู่เรื่อยเนาะครับ63ครับ เมื่อนี้ก็ได้มาคุยกับพระเอกหมอลำขวัญไส้เพชรนาดูนเนาะครับเนาะ ก็ นั่งคุยกันอยู่นี่แหละ นี่เนาะครับ เบิ่งหัน ได้อันตัวใดก็คือเบิ่งหันถาม ตื้ม อันนี้เสียงรถนี่เนาะ37374เนาะเสียงรถเนาะ
ครับเสียงรถ
นี่เพิ่นได้อยู่ว่าเสียงรถ
9374เลขรถ
ผมเอาแต่
9374
9374ผมเบิ่งมาแล้ว
โอ้เป็นเด็ก
ผมเรา
เป็นเอา
ค่ายเลขผู้ท่านพี่เป็น63ซ้อ
ผมเอาแต่ท้าย
สามตัวรถเนาะใหญ่เนาะเอาสามตัวละ
สามตัว
9364แล้วเลขาทราบว่านะโอ้มาซื้อ ซื้อโตก็ซื้อแล้ว
อืม
93เลขรถห้องเนาะ
ผมว่ามัน เลขท้ายมัน374
โอ้
เลขน้ำ93
ได้ไปเบิ่งเมืองหันว่าติ
เบิ่ง
สี่ตัวเป็น9
9374
9374อ้าวคือว่า6โอ้ตัวนี้เนาะ
ว่ามันมาขายเลข
โอ้ 93
เลขท้ายของเพิ่น
โอ้
63 ตัวนี้มัน 74
63 9374
อันนั้นของเพิ่น แต่ว่ามันเข้ากับเลขเพิ่น
มันก็เข้ากันเนาะ ครับ นี่เนาะครับเนาะมันก็เข้ากันของพ่อใหญ่เนาะ9374เพิ่นว่าเสียงรถห้องเพิ่นว่า ท่านผู้ชม มาลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้องวดนี้เนาะวันที่2พฤษภาเนาะ วันที่2พฤษภามาลุ้นน้ำกัน เมื่อนี้ก็แอดก็พอดีได้ถามพ่อใหญ่เพิ่นก็เข้ามานี่ล่ะ เข้ามาส่งสการ คือมีงานศพอยู่ที่บ้านดงตาวเนาะเมื่อนี้เพิ่นก็ได้เข้ามา ก็ได้ถามบ่ตัวเด็ดน้ำเพิ่นเนาะ63ของพ่อใหญ่63
อันนี้เป็น74นั่น
63
63มันเปลี่ยนกันมันผิดกันแต้มเดียว ผิดกันสองแต้ม
นี่เนาะครับของพ่อใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นหันเพิ่นได้63เนาะ ของพ่อใหญ่เพิ่นได้63แต่ว่าเพิ่นว่า รถที่ห้องนั่นเพิ่นก็74คือกันเนาะครับเนาะ74แต่ก็เข้ากันอยู่ดอกแต่ว่าตัวนี้ของเพิ่นฝันดอกนี่ ครับท่านผู้ชมมาลุ้นน้ำกันนะครับเด้อ วันที่2พฤษภาคม65เนาะ มาลุ้นน้ำกัน63พ่อใหญ่ เพิ่นได้63 ครับ ของคนไส้น้อยเพชรนาดูนนี่เพิ่นก็ได้ตัวนี้เนาะ คนไส้น้อยเพชรนาดูน คนไส้น้อยเพชรนาดูนเพิ่นได้648กับ23ครับ นี่ได้23 648ได้ คือความฝันเนาะ ความฝันของเพิ่น
งวดเมื่อนั้น จุดดอกเดียวเนาะ จุดดอกเดียวได้การเลยไหม658จุดดอกเดียว
โอ้งวดพลาดมากเหมือนติ
งวด ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย ได้ตัวเดียว658 658
งวดนี้ก็จังได้ 648ติ
งวดนี้ได้ 648
ครับ
มันใกล้ๆกันเนาะ
ใกล้ๆกัน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครับงวดนี้ก็บ่แน่คือกันเนาะครับเนาะเพราะว่างวดก่อนบางหันมันเข้าอยู่เนาะ648
หาหมัน 648 648
ครับบางหัน
อย่าลืมนะครับเด้อ648
วันที่2 พฤษภาคมเนาะครับเนาะอย่าลืม คนใส่น้อยเพชรนาดูนเนาะครับเนาะ
ครับเอาฝากไว้ครับพี่กับน้องสามีนะครับเด้อ
ทางนั้น ครับ ช่วงนี้ก็ขอโชคขอลาภน้ำเพิ่นตัวเพิ่น ฝันได้เนาะ ก็เลยได้เอามาเว้าย้ำกันได้หลายเที่ย เมื่อนี้ก็ได้ถ่ายไปละคลิปหนึ่งแต่ว่าคลิปนี้ก็อยากได้อีกเนาะ เพราะว่าก็ทั้งของพ่อใหญ่มาเข้ากันเป็นเลข ร่วมกันเนาะ ของเพิ่นก็663ของพ่อใหญ่ ที่ผ่านไปบางหันเนาะเพิ่นก็ให้63ครับสุดท้ายนี่ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดเด้อครับเด้อร่ำๆรวยๆถือเลขถือหวยนำกันวันที่2 พฤษภาเนาะครับเนาะวันที่2 พฤษภามาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน648เนาะครับ648กับ36 6336เนาะซื้อกลับก็ได้เนาะ บ่กลับก็ติตับแตกเนาะเพิ่นว่า บ่กลับตับแตก <laughs> ซื้อกลับนำก็ได้648 23เนาะ648 23 648 648กับ23เด้อครับเด้อ กับ 63
เอาเลขคนไทย
ของพ่อใหญ่เพิ่นก็ได้63เนาะครับเนาะของพ่อใหญ่เพิ่นก็ได้63ความฝันเพิ่นว่า ฝันสุดก่อนนี่ก็ต่ำเป๊ะเลยเพิ่นว่าบอกตรงๆเลยเพิ่นว่างวดนี้ก็มาลุ้นน้ำกันล่องเบิง ครับมาลุ้นน้ำกันล่องเบิงงวดนี้เนาะ63เนาะ ครับสุดท้ายนี้ขอท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับเด้อลำลำรวยๆถือเลขถือหวยน้ำกันวันที่2 พฤษภาคมเด้อครับเด้อ โชคโชคหมานน้ำกันสวัสดีครับ